ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผม I-TIM KUNG เกมเมอร์อีกแล้วนะครับ หรือ IKG คือชื่อย่อครับ กับเกม Slither.io นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาทำคลิปเลยครับ IKG I-TIM KUNG เกมเมอร์ อันนี้ผมก็จะ cast ก่อนอาดามนะ ดัน Slither.io จะมาหลุดก่อน ก็เลยต้องมา cast อาดัมก่อน นะครับอาดัมหรือ Akinater ก็ได้ ผมกะว่าเดี๋ยววันศุกร์นี่ผมจะ แบบชวนเพื่อนมาที่บ้านนะ แต่แล้วแต่ แม่ผมจะให้เข้าหรือเปล่านี่แหละปัญหา ไม่ใช่พ่อผม พ่อกับแม่เนี่ยจะให้เข้าหรือเปล่านี่คือปัญหานะครับผม แล้วว่าถ้าเข้าได้เดี๋ยว ยังไงเอาเป็นว่าถ้าเข้าได้เดี๋ยวผมจะ อัดคลิปRolling Sky นะครับเป็น EP 1 ที่ collab นะครับไม่ใช่ เรียกง่ายๆก็คือ cast กับเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมก็อยู่ในหมู่บ้านนี่ครับอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ได้ซอยเดียวกัน นะครับ อย่า โอ้ยโอ้ เหมือนว่าพวกนี้มันจะน่ากลัวจริงๆ โอ้ยเกมกระตุกกระตุก โอ้ยอย่าหลุดนะ อีโดนล้อมอีกแล้วหรอ ไม่ชอบเลยนะอย่างเงี้ย ไม่ชอบเลย อี ตัดปาดหน้าเลยไหม เอ้ยหุย อีโว โอ้
สวัสดีค่ะคุณดี้เองนะคะวันนี้
อะไรก็มา แล้วเรามาต่ออีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะ มาเลย คราวนี้ผมจะไม่แพ้แบบง่ายๆนี่เป็นรอบสุดท้ายใน EP นี้นะครับ จำไว้นะครับทุกๆครั้งที่ผม cast Slither ผมจะตาย2รอบแล้วผมจะจบ part นะครับ คือผมลืมบอกเลยไปบางอย่างนะครับ วันเสาร์จะมีคลิป2อาทิตย์คลิป2ส่วนวันศุกร์คลิป1นะครับ เป็นเรื่องที่ลืมบอกนะครับและนี่เป็นคลิปที่2ของวันเสาร์นะครับ นี่คงจะแตกต่างจากคนอื่นไปเป็นเบื่อ เย้ เออ มีเศษให้กินด้วยก็ไม่บอก อาจารย์อาจารย์นี่ มีให้กินแต่เราจะกินเศษมันก่อน ผมหมกมุ่นกับเศษมาก เออ เกือบแล้วไม่ล่ะ เกือบ ถ้าเมื่อกี้แก ไม่เฉียดแล้วก็นะ ป่านนี้แกตายไปแล้ว ไอ้หนอนเขียว แผล <laughs> โอเคครับ ตามที่บอกไว้นะครับ บอกไว้ไม่ถึง1นาทีครับ งั้น ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปใหม่จะมาทุกวันเสาร์และวันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่มีคลิปออกนะ <laughs> บาย